พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2555 ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นที่อาคารใหม่สวนอัมพรในโอกาสนี้ทรงมีพระดำรัสความว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันแม่แห่งชาติปีนี้นอกจากจะเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาแล้วยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติในเรื่องบุญคุณของแม่และความกตัญญูกตเวทีของลูกให้เป็นที่ประจักษ์อีกด้วยวัฒนธรรมอันดีงามนี้ได้รับการถ่ายทอดสืบสานกันมายาวนานเนื่องจากคนไทยเราเคารพนับถือว่าผู้เป็นแม่มีบุญคุณสูงสุดที่ได้ให้ชีวิตอบรมเลี้ยงดูลูกจนเติบโตและยกย่องบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวทีว่าเป็นคนดีมีคุณค่าจากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงประทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติค่ะพร้อมประทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ซึ่งมีศิลปินดารามาร่วมรับรางวัลนี้กันมากมายเลยล่ะค่ะรวมถึงผู้ที่มีส่วนร่วมและสนับสนุนในการจัดงานทุกๆท่านค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณรุ่งโรจน์บุญยทรัพยากรกรรมการผู้จัดการบริษัทเบสไฟอินเตอร์เทรดจำกัดและนิพนธ์คนขอนแก่นผู้จำหน่ายเจนิฟูดแต่เพียงรายเดียวในประเทศไทยที่ได้รับมอบโล่รางวัลนี้เช่นกันค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนจะรักและทำดีกับคุณแม่ในทุกๆวันนะคะเพื่อตอบแทนที่ท่านเลี้ยงดูเราอย่างดีเสมอมาค่ะ